ยินดีต้อนรับสู่ Trading Cars แหล่งข้อมูลยานยนต์ที่คุณวางใจได้วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Isuzu Dragon Mix รถที่ผสานพลังเทคโนโลยีและดีไซน์สุดแกร่งเข้าด้วยกันเพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ สองพันยี่สิบหก Isuzu Dragon Mix มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ดุดันและล้ำสมัยโครงสร้างที่ออกแบบให้มีหลักอากาศพลศาสตร์ช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพกระจังหน้าขนาดใหญ่เสริมความแข็งแกร่งไฟหน้าเลดทรงเฉียบคมพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันช่วยเพิ่มความล้ำสมัยเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมไม่เพียงแต่เพิ่มความสวยงามแต่ยังช่วยให้ลดแรงต้านลมความสูงจากพื้นรถที่เหมาะสมล้ออลลอยดีไซน์แข็งแกร่งและแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถทำให้สามารถลุยทางวิบากได้อย่างมั่นใจพร้อมกับพื้นที่กระบะที่ได้รับการออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพรองรับทั้งงานหนักและการเดินทางผจญภัย ขุมพลังของ Isuzu Dragon Mix เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบสมรรถนะสูงที่ให้แรงบิดที่ดีเยี่ยมรองรับการลากจูงและบรรทุกหนักได้อย่างสบายระบบเกียร์อัตโนมัติที่พัฒนาให้ตอบสนองรวดเร็วช่วยให้การเร่งความเร็วเป็นไปอย่างราบรื่นพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนในทุกสภาพแวดล้อมระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับปรุงช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงทั้งบนถนนทางเรียบและเส้นทางออฟโรด อีกทั้งยังมีอัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้นทำให้สามารถเดินทางไกลได้โดยลดค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิง ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก Isuzu Dragon Mix ได้รับการออกแบบให้มีความหรูหราและสะดวกสบายวัสดุพรีเมียมเบาะนั่งตามหลักศิลศาสตร์และพื้นที่ภายในที่กว้างขวางช่วยให้ทุกการเดินทางเป็นไปอย่างรื่นรมระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนระบบนำทางและสั่งงานด้วยเสียงระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงให้ประสบการณ์ความบันเทิงที่ยอดเยี่ยมพร้อมพอร์ต ยู เอส บี หลายตำแหน่งและระบบชาร์จไร้สายช่วยให้ใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างต่อเนื่องระบบปรับอากาศแบบแยกโซนช่วยให้ทุกที่นั่งได้รับความเย็นสบายตามต้อง การพร้อมไฟสร้างบรรยากาศที่เพิ่มความหรูหราให้กับห้องโดยสาร Isuzu Dragon Mix มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยขั้นสูงเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนออกนอกเลนและระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติช่วยลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุโครงสร้างตัวถังที่เสริมความแข็งแรงถุงลมนิรภัยหลายจุดและระบบควบคุมเสถียรภาพช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารนอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์ช่วยจอดกล้องมองรอบคันและระบบเตือนมุมอับสายตาทำให้การขับขี่และการจอดรถง่ายขึ้นแม้ในพื้นที่แคบ สำหรับผู้ที่มองหารถที่ตอบโจทย์ทั้งการทำงานและการใช้งานส่วนตัว Isuzu Dragon Mix เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบด้วยความสามารถในการบรรทุกและลากจูงที่ยอดเยี่ยมโครงสร้างที่แข็งแกร่งและสมรรถนะที่รองรับทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่ต้องใช้พลังสูงหรือการเดินทางไกลที่ต้องการความประหยัดรถรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน เทคโนโลยีที่อัปเกรดเพิ่มเติมรวมถึงหน้าปัดดิจิทัลที่แสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ระบบกุญแจอัจฉริยะเพื่อความสะดวกในการเข้าออกและปุ่มสตาร์ทรถที่ช่วยให้ใช้งานนอได้ง่ายขึ้นระบบเก็บเสียงภายในห้องโดยสารที่ได้รับการปรับปรุงช่วยให้การขับขี่เงียบและผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นผู้ใช้ยังสามารถเลือกปรับแต่งสีภายนอกวัสดุตกแต่งภายในและดีไซน์ล้อได้ตามต้องการ สองพันยี่สิบหก Isuzu Dragon Mix เป็นรถที่โดดเด่นในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่แข็งแกร่งเทคโนโลยีล้ำสมัยหรือสมรรถนะที่พร้อมลุ